ผมได้รับข้อความจาก ดีแทค ครับเพื่อนๆ เลยเกิดกิเลสขึ้นมาอีกแล้ว ข้อความนั้นคือ
ดีแท็กซิม Now ดีลับพิเศษ เน็ตไม่อั้น 4 Mbps บวก โทรฟรีทุกเครือข่าย J1 เพียง 15 บาท ไม่รวมวาต่ออายุอัตโนมัติ 4 รอบ สมัครเลย ดอกจัน 222 ดอกจัน 359 เครื่องหมายตัวเลข ภายในวันที่ 21 มีนาคม วันจันทร์ ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อสั่งทำงาน
เขาแจ้งว่า โปรดีลลับพิเศษความเร็วอินเทอร์เน็ต 4 เมกะบิต แล้วก็มีโทรฟรีด้วย 7 วันนะครับ 15 บาท หากสนใจนี่ก็กดสมัคร ดอกจัน 222 ดอกจัน 359 สี่เหลี่ยม เขาแจ้งว่าอย่างนี้นะครับ โดยที่รายละเอียดอื่นๆนี่ไม่ได้บอกเลยนะฮะว่าโทรฟรีครั้งละเท่าไหร่แล้วก็เน็ต 4 เมกะบิตเนี่ยลดสปีดหรือเปล่าใช้ได้ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูข้อความนั้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ดีแท็กซิม Now ดีลับพิเศษ เน็ตไม่อั้น 4 Mbps บวก โทรฟรีทุกเครือข่าย J1 เพียง 15 บาท ไม่รวมวาต่ออายุอัตโนมัติ 4 รอบ สมัครเลย ดอกจัน 222 ดอกจัน 359 เครื่องหมายตัวเลข ภายในวันที่ 21 มีนาคม วันจันทร์ ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อสั่งทำงาน
แล้วบอกว่าสามารถสมัครได้ภายในวันที่ 21 มีนานี้เท่านั้น ทีนี้ผมก็เกิดความคิดพิเรนนี่ฮะ เบอร์ที่ได้รับข้อความเนี้ยผมไม่สมัครแล้ว ผมเข้าไปอีกเบอร์หนึ่ง
ดีแท็กไม่ได้อ่าน ข้อความ ดีแท็ก ดีแท็กเติมเงิน 10.00 D วันนี้ 2 58 ดีแท็กคุณมียอดเงินคงเหลือไม่พอค่าสมัคร กรุณาเติมเงิน และทำรายการใหม่ค่ะ จุลภาค 10 J 30 ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อสั่งทำงาน
ผมเข้าไปอีกเบอร์นึงครับเพื่อนๆครับ โดยที่เบอร์นี้ไม่ใช่เป็นเบอร์ที่รับข้อความ แล้วก็เบอร์นี้ไม่มีเงินนะครับ ผมก็เลยใช้รหัสเมื่อสักครู่นะครับ มาลองกดดู
ดีแท็กขอโทษค่ะ คุณมียอดเงินคงเหลือไม่พอ กรุณาเติมเงิน และสมัครใหม่ภายหลัง 10 J 30 ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง
ผมก็ได้รับ
จากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อสั่งทำงาน
2ข้อความตามที่แจ้งนี่ฮะ
ดีแท็กเติมเงินครั้งละ 20 บาท ดีแท็กขอโทษค่ะ คุณมียอดเงินคงเหลือไม่พอ กรุณาเติมเงิน และสมัครใหม่ภายหลัง 10 J 30 ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อสั่งทำงาน
อันนี้หลังจากที่ผมกดทำรายการไป
ดีแท็กคุณมียอดเงินคงเหลือไม่พอค่าสมัคร กรุณาเติมเงิน และทำรายการใหม่ค่ะ จุลภาค
สรุปว่าได้รับข้อความล้วนแล้วแต่บอกว่าไม่สามารถทำรายการได้แล้วก็ ยอดเงินของคุณไม่พอนะครับกิเลสเกิดขึ้นทันทีเลยฮะทั้งที่อินเทอร์เน็ตผมก็มีใช้อยู่แต่อยากจะลองนะ ว่าเขาแจ้งมาอีกเบอร์หนึ่งและสมัครอีกเบอร์หนึ่งได้หรือเปล่าผมก็เลยมาเติมเงินเติมเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
วันนี้ 2 50 DTAC เติมเงิน 10.00 บาท DTAC เติมเงิน 10.00 บาทสำเร็จยอดเงินคงเหลือ 20.84 บาท
ผมก็เลยเติมไป10 บาท2ครั้งทีนี้ไปลองกดทำรายการสมัครกันเลยครับเพื่อนๆครับ ว่าเบอร์ที่ไม่ได้รับข้อความเบอร์เนี้ย จะสมัครได้หรือเปล่าไปดูกัน
6 ข้อความโทรศัพท์ แต่2ครั้งเพื่อเปิดรายการแถบเลือกอยู่แป้นตัวเลขเลือกอยู่ ดอกจันดอกจัน5 2 2 2 2 2 2ดอกจันดอกจัน3 3 5 5 9 9 ลบ สี่เหลี่ยมเครื่องหมายตัวเลข
ผมจะทวนดูว่าผมกดอะไรไปบ้างเมื่อสักครู่
เบอร์โทรศัพท์ดอกจัน2 2 2ดอกจัน3 5 9เครื่องหมายตัวเลขช่องป้อนข้อความ แต่ 2ครั้งเพื่อแก้ไขปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อสั่งทำงาน
ผมน่า จะกดได้ถูกต้องแล้วนะครับดอกจัน2 2 2ดอกจัน359แล้วผมก็โทรออกครับ
โทรปุ่ม โปรดรอ
แล้วตอนนี้ผมก็รอนะครับ ผมก็รออยู่นะครับ แต่อาจจะเป็นไปได้ว่า
ระบบกำลังดำเนินการคุณจะใช้โปรเสริมนี้ได้หลังรับ SMS ยืนยันค่ะ
เขาบอกว่าจะใช้โปรนี้ได้หลังจากที่รับ SMS
ปิดทิ้งปุ่ม ระบบกำลังดำเนินการคุณจะใช้โปรเสริมนี้ได้หลังรับ SMS ยืนยันค่ะ ปิดทิ้งปุ่ม
ปิดทิ้งแล้วก็
โทรศัพท์โทรศัพท์
ออกมา
แต่2ครั้งเพื่อเปิด
เนื่องจากว่าผมเปิดโฟกัสอยู่ตอนนี้ ข้อความเข้าอาจจะไม่ได้แจ้งเตือนนะครับจึงขอเข้าไปดูที่ข้อความนะครับ
ข้อความ แต่2ครั้งเพื่อเปิด ข้อความ
แล้วเดี๋ยวมาดูข้อความกัน
DTAC เริ่มใช้เน็ตไม่อั้นลดความเร็ว 4 Mbps บวกโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละ 15 นาทีเครื่องหมายทับครั้งส่วนเกินนาทีละ 99 สตางค์ราคา 15 บาทเครื่องหมายทับ7วันไม่รวมวันต่ออายุอัตโนมัติ 4 รอบได้แล้วค่ะ เช็ควันหมดอายุและยอดคงเหลือโทรดอกจัน101ดอกจัน1เครื่องหมายตัวเลขหรือที่ DTAC แอปคลิก http เครื่องหมายทับเครื่องหมายทับ dtac.co.th เครื่องหมายทับ s เครื่องหมายทับ pkg ลิงก์3 10 6ข้อความ แต่2ครั้งเพื่อเปิด
สรุปว่าตอนนี้ผมได้รับ SMS แล้วนะครับทั้งที่ ผมได้กดทำรายการ ไปอีกเบอร์หนึ่งไม่ใช่เป็นเบอร์ที่รับข้อความอันนี้เลยฮะและทีนี้ ผมจะเข้ามาเช็คยอดเงิน
ข้อความ dtac dtac เน็ต10 จิกะไบต์ข้อความโทรรูปภาพโทรศัพท์ แต่2รายการแถบเลือกอยู่แป้นตัวเลขเลือกอยู่ ดอกจัน ดอกจัน 4 1 1 0 0 1 1 สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวโทรปุ่ม โปรดรอ
ผมตรวจสอบยอดเงินอยู่นะครับว่า 20 กว่าบาทของผมเมื่อสักครู่เป็นยังไง
โปรดรอ
ยังแจ้งว่าโปรดรออยู่นะครับ
โปรดรอ
โอ้ ทำไมให้ผมรอนานจัง ทั้งที่ได้รับ SMS แล้วยืนยันแล้วแต่ผมอยากจะดูยอดเงินน่ะ ว่าหักยอดเงินผมไปแล้วยังชัวร์หรือเปล่า แล้วก็เหลืออยู่เท่าไหร่ ถ้าเกิดเขาหักไป 15 บาทจริงๆเนี่ยผมก็น่าจะเหลืออยู่สัก 5 บาทกว่าๆนะครับ
โปรดรอ โปรดรอ ใจดีให้ยืม สูงสุด 6 ยอดคงเหลือ4บาท79 เซนต์ใช้ได้ถึง 01 เครื่องหมายทับ02 เครื่องหมายทับ69
เท่าที่ดูตรงนี้ได้รายละเอียดมาอีกอันหนึ่งว่าไม่ใช่ 15 บาทพอดีเป๊ะนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมมีอยู่ 20 กว่าบาทนะครับ
ยอดคงเหลือใจดีให้ยืม ยอดคงเหลือ4บาท79 เซนต์ใช้ได้ถึง 01 เครื่องหมายทับ02 เครื่องหมายทับ69
ประมาณนี้เองครับเพื่อนๆครับในที่สุดแล้วผมก็สามารถสมัครโปรนี้ได้แล้ว แล้วก็เป็นเบอร์อื่นที่ไม่ได้รับ SMS แจ้งอันนี้ แจ้งมายังทุกคนที่ใช้ dtac แล้วก็สนใจจะเล่นโปรนี้กันนะครับ สัปดาห์ละ 15 บาทเท่ากับเดือนหนึ่งแค่ 60 บาทเองนะครับเพื่อนๆ มีโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วย ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lee Channel ด้วยนะครับ